วัสดีค่ะ ผู้ชายท่านไหนนะคะที่มีอาการนะคะหงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะอ้วนง่ายโดยเฉพาะบริเวณช่องท้องแล้วก็มีอาการไม่กระปรี้กระเปร่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณลดลงก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะนุชค่ะ เป็น nurse practitioner ที่อเมริกานะคะ เชี่ยวชาญทางด้าน men's health women health แล้วก็ hormone replacement therapy นะคะ ก็คือเราคุยถึงเรื่อง women health มานานแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง men's health นะคะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงอาการที่บ่งบอกว่าเทสโทสเตอโรนอาจจะต่ำนะคะในผู้ชายนะคะเทสโทสเตอโรนนะคะเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญต่อพลังงานนะคะ กล้ามเนื้อแล้วก็อารมณ์ แล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมของคนผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนลดลงนะคะ เราอาจจะมีอาการดังนี้นะคะ ก็ 1 อ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายนะคะมวลกล้ามเนื้อลดลงไขมันเพิ่มขึ้นนะคะ มวลกล้ามเนื้อโดยเฉพาะไขมันบริเวณช่องท้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจสุขภาพประจำปีไขมันนะคะ หรือว่าค่าคอเลสเตอรอลอาจจะสูงขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ความต้องการทางเพศลดลง แล้วก็สมรรถภาพทางเพศลดลง หรือว่าเป็น ED หรือว่า erectile dysfunction ก็เกิดจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ แล้วก็อารมณ์ปรวนแปรหงุดหงิดซึมเศร้านะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ ผู้ชายหลาย ๆ ท่านอาจจะมีอาการซึมเศร้าหรือว่าเป็น depressive ได้นะคะ แล้วก็บางครั้งอาจจะนอนหลับไม่สนิทนะคะ หรือว่าตื่นขึ้นมาตอนตี 2ตี 3นี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ ความจำลดลงแล้วก็สมาธิลดลงนะสมองมันไม่ sharp เหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำให้ไปตรวจฮอร์โมนดูนะคะ ฮอร์โมนที่ตรวจก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ ก็ลองพิจารณาการใช้ hormone replacement therapy หรือว่า testosterone replacement therapy หรือว่า TRT นะคะ แล้วก็ TRT หรือว่า testosterone ที่อเมริกานะคะ มันเป็น control substance นะคะต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ